สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีกับพ่อยาหาแต่แนวเล่นครับ มื้อนี้ นัดหมายกับอาจารย์ทองสุขนะครับเด้อ อาจารย์เป็นกับอยู่กับบ้านนี่แหละครับ พอดี ได้มา ออกหลอนกัน นัดกัน9 โมงครับ ตอนนี้ก็9 โมง 10กว่า เสียงรถมาละ นี่ด้านนี้ เขาปิด โอ้โหใส่กงอยู่ขาซะเนาะ <laughs> ว่าสิ่งเพี้ย นะครับ มาโอ้ มันต้องโดบก่อนนะครับ เขาไม้เด็ดนะครับ หลังอบตนะครับ สวัสดีอาจารย์ทองสุขครับ โดบก่อนตัวไหนครับมามือนี่
เอาบักตะวันสาย
โอ้ตะวันสายขาหักแล้วตะวันสายขาหักแล้ว
ขาหักกระซัง
โอ้
แต่ว่าตั้งแต่โดนมา
โดนมวยจีนขาหักเหรอ
คือ
<laughs> โอเคบุญมวลนุ่นหัวไปนะครับเนาะ <laughs> บอกนัวหัวมวล ครับนี่คือหมายนะครับแล้วใส่บางสภาพหมายครับ เป็น สวนเขาอยู่นี่ มีสวนมีงัววันเดียวออกเนี่ย เก่าม่วงงัวเพิ่นวันเดียวออกแสดงว่า มีโอกาสว่าต้องเอาออกนะครับแต่ผมก็สิพยายามหาใส่กันแทนนี่ครับ เป็นนกผู้นะครับด้านหลังนั่นที่ หลังกกใหม่ตัวนี้ครับ เนินสูงๆอ่ะเป็นนกผู้นะครับเด้อแถวนั้นเป็นผู้นะครับเด้อ ผู้ดินครับเขาเอิ้นผู้ดินโน่นผู้ดินนะครับ อ่ะเข้าไม้ครับผม เหมือน เสมาเพชรจะ พอนกป่าครับ ผมใส่ไว้หลังกกกระถินนรงค์ต้นนี้นะครับ เป็นกกดู กำลังเหียบ แต่ เพชรวิษณุยังอยู่นี่นะครับ ยังขันโยนอยู่ แถวนี้มีแต่ปลากกดูนะครับเด้อ ต้นเสมาเพชรครับ นี่เห็นบินเขาต้นแล้วครับ บินเขาต้นหลังนี้เลย อยู่ต้นรวมแล้วครับเด้อ อยู่ต้นดูเลย สัตว์มาแต่ผลสัตว์มาทางผล โอเค โอ้คู่กันกากๆเลย เสียงกลางครับ ยังคู่กันอยู่ในต้นอยู่ครับ ยังสู้กันอยู่ในต้นอยู่ โอ้ยบังต้นนี้พอดีพอดีเลย อาจารย์ทองสุขเราไปพู้นครับ นกผมอยู่นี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 ่หลังนี้ นกออกจากกันเลยอ่ะเราบ่เห็นผมใส่ไปใส่ โอ้ย โหแล้วยางบูปลายพุ่นน่ะ ตายนกผมออกจากกันเลย โอ้ย โอ้ยไปคู่กันอยู่ไกลๆโอ้ยตาย เหมือนมีริวครับริวเสียงใหญ่เลยแหละกลางขึ้น นี่ เพชรวิษณุอยู่นี่ เสียงเพชรอยู่นี่ นี่มันอยู่ตรงกลางเลยครับ นั่น ริวแล้วครับเสียงกลางขึ้น ยังมันได้รุดจะกุกเลย เอา นั่น เสียงใหญ่เสียงใหญ่ ยกกกสังนี่นะครับเด้อ ยกกกสังตรงกลาง นกตัวหนึ่งอยู่นี่ เสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่ตัวนี้ มันขยับขึ้นไปจักหน่อยอยู่น่าจะไปปลายอ่ะ เพชรวิษณุอยู่นี่เอ๊ะเสมาเพชรอยู่นี่ นี่ เสมาเพชรอยู่หลังเถียงนี่หลัง แต่มันขยับอยู่แล้วครับตอนนี้มันขยับอยู่ ผมใหญ่ไม่เลยครับผมเอาเพชรวิษณุ มาใส่นี่แหละครับอยู่ต้นยุ่งหน่อย หลังยูคาตายตัวนี้ครับ เพชรวิษณุอยู่คือเก่าครับ อยู่ด้านนี้ นะครับ เงียบไปแล้วให้สิเกินเพิ่นอยู่ มัน ตรงด้านหลังผมเนี่ยมันไก่คนโผดไก่สวนเขานะครับเจ้าของเขามากับงัวก็อยู่หั่น ก็เลยขยับออกนกมันเหมือนจะมาอยู่แต่มันก็เป็น เก่งๆจังได๋มันตื่นเจ้าของงัวนำบ่จักเขาก็มีเฮ็ดสวนอยู่นี่นะครับก็เลยเคลื่อน ใส่ไปงาต่ำๆกกดูตัวนั้นนะครับ ลุ้นต่อครับ เสือเพชรมีนกเขาเสือเพชรมีนกเขาครับ สงสัยเป็นตัวเดียวตันเด้อครับออกมาจากด้านนี้ กกสาดใหญ่ตัวนี้ไอ้กกสะแบงใหญ่ตัวนี้ ข้ามไปหัน เขาต้นเลย อยู่ใกล้ๆเด้อครับ แต่มันกกอยู่ขาบัง แต่มันสิเอาบ่ล่ะลมแตกตุ่มๆแนวนี้นกมันบ่ค่อยขาบเอ้ยๆคือใกล้แท้คือใกล้แท้ คือบินใกล้แท้ คู่แล้วคู่แล้ว โอ้ คือเมบแล้วบ่ มันคือว่าอยู่ซื่อค้อน เดี๋ยวจ้องไหมครับเช็คไหมเช็คไหม โอ้ย เสมาเพชรคู่ตัวเดียวเลยครับ นี่ส่องจั่งใดน้อมันคือไกลแท้ ผมแค่บังคู่ไว้นะครับนี่ ขนคือบ่ขูบ่หยัง เดี๋ยวคำหาหม้องส่องครับ คู่ตัวเดียว โอ้เรียบร้อยให้เสียเพชรแล้วครับ จำค้อนมับเลย โอ้ผมก็เบิ่งอยู่ตั้งโดนแม่นอีหยัง บ่ติงบ่หยังเลย โอ้จำค้อนมับเลยครับ โอ้ นี่อกอยู่ซื่อค้อนเพิ่นเลย บ่แน่ใจว่าสิเห็นบ่เด้อครับเด้อเบิ่งสู้กับพี่หน่อยเบิ่ง นี่ เรียบร้อยโอ้อยู่จำม็อบเลย ส่วนพะเนียดตีพอดี โอ้ยตั้งดนตั้งนาน พอได้เขามาเบิ่ง ส่องแล้วส่องอีก เรียบร้อยครับ แต้ม26ของ เสมาเพชรนะครับเด้อ โอ้หลุนนานเป็นเขาเป็นออก จนแย่งบ่ได้จักเป็นเสียงหยังเป็นเสียงหยังครับ มันหลาย ของอาจารย์สุกอะ อยู่เลยกันหน่อยเดียวนะครับ อยู่หลังนี่ โทรหากันมันเป็นยังว่า มีนกเขาผมอยู่มีนกเขาผมอยู่แต่ว่านั่งอยู่ข้างหัวมันมา นี่ครับเลยกกข้างเป็นไงเป็นหัวอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวปลดตัวนี้ครับผมสิใส่ขึ้นกกสังนี่ได้ใกล้ๆนี่นะครับ เพชรวิษณุอยู่ด้านหลังนั่นนะครับเด้อ เดี๋ยวดูตัวครับ เรียบร้อยอาจารย์ครับ โอ้ลมแรงนะครับลมแรงยังจัดอยู่ เป็นสนับปีกที่ทีนะครับ หน่อยๆที่ที โอ้สวย ตูดเหลืองครับ ตูดเหลืองครับ อู้ หน้าหน่อยๆแนวนี้อาจารย์ เบิ่งครับเบิ่งเม็ดคอ โอ้ เบิ่งสอคอครับ โอ้ สวยครับสวยสวยสวย โอ้ โอ้จอดเป็นจอดครับบาทนี่ โอ้ยเห็นเป็นตัวริวนี่แม่ เบิ่งขาเป็นจัน เอ้ย เรียบร้อย26ปลดล็อกนะครับเสมาเพชร เรียบร้อยครับ ตอนนี้ 11:30 น รุ่น EP ต่อไปครับผมเจอกันคลิปหน้าอาจารย์สวัสดีครับ